สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มา บ้านแม่ประมวลนะคะ ที่เพิ่นมีองค์ปู่พญานาค ขึ้นบ้านเพิ่นนะคะแล้วเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภเมื่อวานนี่ ให้482กับ24กับ28เนาะพี่น้องแล้วก็5005แต่ว่าปรากฏว่าเลข2882บ่สามารถซื้อได้เลข2442นี่ก็ซื้อบ่ได้นะคะ เป็นเลขอั้น แล้วองค์ปู่เพิ่นก็เหลือโตนลูกหลานย่านลูกหลานซื้อบ่ได้นะคะจะบ่ได้มาเฮ็ดมาสร้างซอยกัน เพิ่นก็เลย เอาแป้งโรยๆเฮ็ดเป็นเลขไว้ให้นนทิยาก็เลยสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนำกันนะคะ ว่าเป็นเลขตัวใด เพื่อซื้อได้เพื่อจะได้มาเฮ็ดมาสร้างซอยกันนะคะค่ะบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปเบิ่งเข้าไปชมนำกันเลยค่ะ ไปนำกันเลยค่ะ
ท้ายแล้วเจ้าก็เว้าเอาโลด
ค่ะ แอดมินก็สิให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งเอานะคะแล้วก็ตีเอา ถ้าเกิดเฮามีโชคมีลาภ ก็สิได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างกับปู่เพิ่นนะคะ อันนี้ปู่เพิ่นย้านลูกหลานซื้อบ่ได้เพิ่นก็เลยมาโรยแป้งให้นะคะ เป็นจั่งซี้นะคะ อ้าวผู้ใดเห็นเป็นโตใดซอยกันแปลซอยกันตีนะคะถ้าเกิดบุญพาวาสนาเฮามีสิได้มาซอยแม่เพิ่นเฮ็ดสร้างก็สิเห็นเป็นโตที่จะใช่นะคะ ตามสายตานนทิยาเห็นเป็น ข้างแถวข้างบนเป็น482นะคะ แต่ว่าข้างล่างนี่ ถ้าเบิ่งบ่ผิดนนทิยาเห็นเป็น712หรือ112แต่ว่าแม่เพิ่นก็บ่อยากเว้าหลายนะคะ เพิ่นให้เฮาตีเอาแปลเอานะคะ คิดว่าตอนนี้อาจจะซื้อทันนะคะ เพราะว่าปู่เพิ่นก็ เหลือโตนลูกหลาน เพราะว่าเลข2442บ่สามารถซื้อได้8228ซื้อบ่ได้เลยค่ะ แต่ว่าเลข3ตัวนี่อาจจะพอซื้อได้อยู่ก็สิได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างนะคะ เพิ่นเอาแป้งโรยไว้ให้นะคะ เพิ่นย้านลูกหลาน บ่เข้าใจแล้วก็ซื้อบ่ได้นะคะ ก็ภาวนาให้เลข482หรือ824ซื้อได้ ขอให้ออก3ตัวเด้อปู่เด้อ ซื้อได้นนทิยาก็สิมาซอยเฮ็ดซอยสร้างนะคะ FC ทั้งบ้านก็คิดว่าจะซื้อได้อยู่เลข3ตัวแต่ว่า2442บ่สามารถซื้อได้เลยค่ะ ทั่วประเทศไทยนะคะค่ะเบิ่งนำกันเลยนะคะ แม่เห็นแม่ตีเห็นเป็นตัวใดค่ะ แม่นี่แม่สามแม่นี่นะคะ เดี๋ยวมินติ
ก็ตีคือกันกับอัน
คือนนทิยาเห็นบ่คะ
จ้าตัวเดียวกันนั่นล่ะ
แม่เจ้าของบ้านแม่ประมวลเนี่ยเห็นเป็นตัวใดคะ
ตัวเดียวกันนั่นล่ะ482นั่นล่ะ
แล้วแถวข้างล่างเนี่ยเด้อค่ะ
แถวข้างล่างนี่ก็เก็ด 12คือกันนั่นล่ะ หรือ716นี่ล่ะ
อ๋อแม่ว่าระหว่าง716หรือ712แล้วแม่
คือกันคือกัน
คือกันบ่ค่ะ
คือกัน
คือกัน
นะคะ
แม่มา
นนทิยาโทรมาแม่เราเลยบอกมาเบิ่งเองนะคะ ก็สิมาเบิ่งแล้วก็ต้องถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC เห็นนำกันนะคะ หรือผู้ใดเห็นมากกว่านั้นก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อซอยกัน แปลซอยกันตีมีส่วนร่วมนะคะเพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใด
แม่น
สายตาแต่ละคนบารมีแต่ละคนบ่เท่ากันเนาะพี่น้องเนาะ แม่เพิ่นบอกว่าอาจจะเป็นโตท้ายนี่อาจจะเป็น2หรือ6นะคะเนี่ยค่ะ เป็นปริศนาอยู่ แต่ว่าโตหนึ่ง นนทิยาว่ามันคือเลข7นะคะ อาจจะเป็น712หรือ716หรือพ่อแม่พี่น้องเห็นมากกว่านั้นก็คอมเมนต์มานะคะเด้อตอนนี้คิดว่าซื้อทันนะคะ อันนี้แถวที่2และแถวข้างบนนะคะแถวข้างบนน่ะนนทิยาเห็นเป็น482นะคะ หรือผู้ใดเห็นมากกว่านั้นก็ บารมีคนเฮาบ่เท่ากันนะคะเพราะว่านนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่ถึงนะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งบ้านอาจจะตาดีบารมีหลายก็ซอยกันคอมเมนต์แบ่งปันกันนะคะเพราะว่ามื้อนี้เฮาบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ ปู่เพิ่นก็ย้านลูกหลานซื้อบ่ได้เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดให้เห็นใหม่นะคะเนี่ย ข้างบนอาจจะเป็น482ค่ะ แต่ว่าแถวข้างล่างนี่ บางครั้งเลข7กับเลข1มันก็เป็นตัวเดียวกันนะคะนนทิยาเห็นเป็น712หรือเป็น716ก็ได้ค่ะเพราะว่า6มันกลับ มันหันอีกด้านหนึ่งไหมคะ นะคะ หรืออาจจะเป็น116หรือ112ปู่เพิ่นเอาแป้งโรยไว้ให้ค่ะ แม่แล้วบอกว่าลักษณะนี้ก็มีหลายเที่ยอยู่เพิ่นย้านลูกหลานบ่ซื้อเพิ่นย้านลืมเพิ่นก็เอาแป้งโรยไว้ให้นะคะ ต้องถามแม่แล้วอีกเที่ย แม่ลักษณะเพิ่นโรยไว้นี่ส่วนมากเป็นเลข2ตัวถึง3ตัวค่ะ
ก็โรยทั้งสองโรยทั้งสามตัวนี่ล่ะ
อันทุกเที่ยเพิ่นโรยเป็นตัวใดคะงวดใดเว้าให้ลูกฟังแหน่
งวดนั้นเพิ่นก็เป็นโรยเป็น272
มันก็ออก272เลยแม่นบ่ค่ะเพิ่นบ่ได้โรย6ตัวแบบนี้บ่ค่ะ
แม่น บ่
แต่งวดนี้เป็นเลข 6
มีสองคู่เนี่ยนี่ล่ะ
โอ้มี2 คู่แนวนี้
มีสองตัวอันนึงก็
บัดนี้ก็เลขล่างสองตัวก็18เพิ่นโรยจั่งซั้น
อ๋อเพิ่นโรยเป็น5ตัวบ่ค่ะงวดนั้น
งวดนั้นโรยห้าตัวแต่งวดนี้เพิ่นว่าลูกหลานเพิ่นซื้อบ่ได้482เพิ่นก็โรยอีกคู่หนึ่ง
อ๋อ 482หนูก็ซื้อได้อยู่ก็คันมันถือก็พอได้มาสร้างซอยอยู่ค่ะ
นี่แหละเพิ่นก็เลยอันเอ็ดอัน ให้สองคู่นี่ล่ะ
ค่ะให้สองคู่ แต่ว่าเลขในนี้บ่สามารถจับใส่กันเป็น6ตัวได้แม่นบ่ค่ะ
แม่น
แต่ว่าให้ตัดซื้อสามคู่
แม่น
สองคู่คู่ละสามตัว
แม่น ให้ตัดซื้อเอา
อ๋อ หนูก็บ่เคยเห็นนะคะ แต่ว่าก็
แต่ว่าส่วนมากนี่เพิ่นสิตรงเลยเด้
ให้ตรงๆแม่นบ่ค่ะ
จ้าตรงเลย
แต่ว่าแถวบนนี่แม่ก็เห็นเป็น482คือลูกเห็นอยู่แม่นบ่ค่ะ
จ้า
แต่ว่าข้างล่างนี่เอาย้ำกันนะแม่ว่าแม่มั่นใจตามสายตาเจ้าของบ้านนี่แม่เห็นเป็นตัวใดค่ะ
แม่มั่นใจนี่คือ 716
อ๋อ716แต่ว่าเลข6กลับมาทางพี่เนาะแม่เนาะ
เพิ่นอยู่ใต้บาดาลนี่เพิ่นสิเขียนบ่คือมนุษย์เด้
716หรือ 7 จ้าจ้า
เพิ่นสิเขียนกลับกับมนุษย์
อ๋อแม่ว่า716แม่ก็เห็นคือกันแม่นบ่ค่ะ
เห็นคือกัน
นะคะ แม่สามแม่ก็เว้าคือกันนะคะ
716
แต่ว่าข้างบนก็เป็น482อยู่นะแม่เนาะ
คือกัน 482คือกัน
ข้างล่างนี่เป็น4ข้างบนเป็น482ข้างล่างนี่เห็นเป็น716คือกันเบิดแม่นบ่ค่ะ
คือกัน
แต่ว่าเลข
เพราะว่าคันเพิ่นมาเฮ็ดจั่งซี้แล้วเพิ่นบ่ให้เห็นตัวอื่นดอก
ค่ะ
เพิ่นให้แล้วเพิ่นสิให้เห็นตัวเดียวกันเบิด
แต่ว่าเลข2ลูกก็ว่าบ่คือหรอกค่ะ
อันนี้ก็อยู่กับสายตาเฮาเด้
ค่ะแล้วแต่บารมีแต่ละคนบ่
อยู่กับสายตา
แล้วแต่บารมีแต่ละคน
เท่ากัน นะคะ บุญคนเราบ่เท่ากันเนาะแม่เนาะ
แม่น
ค่ะ
มันบุญวาสนาบ่เท่ากัน
นี่ล่ะก็สิว่าให้มาเบิ่งอ่ะ
มาเบิ่งเอา
ค่ะ ก็อยากให้ปู่เพิ่นให้ อิหยังก็เต็งเลขไว้ให้มันออกเนาะ ให้ออกโตที่ลูกเห็นนี่เนาะ716แม่เพิ่นก็ว่าเพิ่นมั่นใจเลข716นะคะ เพิ่นก็ว่าโตข้างบนอาจจะซื้อบ่ได้ซื้อได้ก็สิเป็นส่วน ซื้อได้บ่เต็มที่นะคะ แต่ว่าข้างล่างเนี่ย716นี่คันซื้อได้นะคะ ซื้อได้ก็ได้มาซอยกันเฮ็ดกันสร้าง ปู่เพิ่นอาจสิให้เลขออกตัวนี้นะคะ พี่น้อง FC ก็อย่าลืมนะคะเด้อ แอดมินคิดว่าลงคลิปตอนนี้ก็ซื้อทันนะคะซื้อทันแล้วก็ซอยเพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างนะคะ แอดมินก็เป็นแค่สื่อนะคะ เป็นแค่สื่อนำเสนอ เป็นแค่สะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเท่านั้นบ่มีผู้ใดรู้นะคะ ว่าเลขสิออกตัวใด แม่เพิ่นก็โทรให้มาเบิ่งนะคะ มาเบิ่งแล้วก็ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC เห็นนำกันนะคะ ที่บ้านแม่ประมวลบ้านเลขที่197หมู่5นะคะ ที่บ้านเพิ่นมีองค์ปู่พญานาคขึ้นบ้านเพิ่นเนี่ยค่ะ นะคะ เป็นโค้งสุดท้ายของมือเลขออกเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องก็ฟ้าวจดไว้ไปหาซื้อเอาเด้อค่ะเด้อหาโชคดีบารมีเฮาหลายอาจจะถึงรางวัลใหญ่นะคะ จากนนทิยาเห็นแถวข้างบนเป็น482ข้างล่างนี่ มันอาจจะเป็น1อาจจะเป็น716คือแม่แล้วเว้านะคะ716หรือ719 9กับ6ตัวเดียวกันค่ะ
แม่น
716 719ก็ได้นะคะ แต่ว่า2ก็บ่คือค่ะเพราะว่า2มันเป็นลายสาดลายเสื้อนะคะ แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปหาซื้อนะคะ ขอบุญพาวาสนาเฮามีก็สิถือได้มาสร้างมาเฮ็ดมาสร้างซอยปู่ปู่เพิ่นก็สิเต็งไว้ให้ลูกหลานซื้อได้ซื้อทันเด้อปู่เด้อ ก็ขอจบคลิปนี้ สรุปเลยนะคะในคลิปนี้แอดมินก็เห็นเลขเนี่ยแหละค่ะเลข6ตัวนี่คือ482 716หรือ719นะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ